แล้วจั่งใดที่สำคัญ แม่บอกว่าให้ซักเสื้อผ้านั่นแยกสีขาวสีแดงสีหยังออกจากกัน คันมันตกสีลูกก็บ่อยากใส่ ลูกก็ยากไผยากแม่ ขอเงินแม่อีกคือเก่าบ่ เว้าปานนี้ยังบ่ลุกอีก เดิกดื่นเที่ยงคืนก็บ่นอน แม่นอยู่เฮ็ดหยัง สร้างเวียกสร้างงานอิหยังเหรอ
เบื่อเว้ย กูเป็นหยัง
บ่ต้องสืบ หน้าแบบนี้ อารมณ์แบบนี้
ผิดกันกับแม่มาใช่ไหม
อ้อ
ปีหนึ่งมี 365 วัน มึงเถียงกับแม่มึงไปแล้ว 360 วัน
แล้วอีก 5 วันเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้าย หุบๆ เสียกๆ อารมณ์มึงสวิงมากเลยนะตุ๊กตา
ที่กูเป็นแบบเนี่ยก็ย้อนแม่กู จ่มเช้าจ่มแลง ขนาดนอนยังละเมอจ่ม
ก็เป็นเรื่องปกติเด้ล่ะ
บ่ปกติ ถ้ามึงได้เห็นแม่กูจ่มนะ มึงสิบ่เว้าแบบนี้
ที่มึงว่าไม่ปกติมันไม่ปกติตรงไหน บ้านไหนแม่ก็จ่มให้ลูกทุกคนนั่นแหละ
ฟังแล้วแยกประสาทให้ดี หนึ่ง สอง สาม เริ่ม
นี่มันรอบที่ 10 แล้วได้ที่แม่รับ บ่จักกล่องน้อยกล่องใหญ่ พนักงานมาส่งบ่ซ้ำหน้าบ่ซ้ำบริษัท เขามาดูจนเขาจำทางได้ สนิทกับหมาอยู่หน้าบ้าน จนมันบ่เห่า มันกระดิกหางเก๊กๆๆๆ ฮู้จักเขา สนิทกันกับเขาเสย แน่ ลูกสิซักหยังกะดอกกะเดี้ย ลูกยังหาเงินเองบ่ทันได้ เป็นหยังลูกคือฟุ่มเฟือยแท้ บ่ประหยัดเงินซอยพ่อซอยแม่ฮะ แน่ เสื้อผ้าคือกันกองไว้เป็นอาทิตย์บ่ซัก ฮู้อยู่บ่ หมกไว้จั่งซี้มันเป็นแหล่งสะสมของเชื้อโรค แล้วก็มันก็ขึ้นรา ขึ้นราแล้วจั่งใด ซักยาก ซักยาก ฮู้อยู่บ่ กว่าขั้นตอนสิซักเสื้อผ้าขึ้นรามันส่ำใด เฮาต้องเอาไปจุ่มน้ำแล้วก็บิดให้มันหมาด หลังจากนั้นก็เอาบักนาวนั่นมาแช่ 20 นาที หลังจากนั้นก็เอาแฟบมายองๆ ให้มันออก คันมันบ่ออกก็ยองไปเรื่อยๆ จนมือเปื่อย แล้วจั่งใดที่สำคัญ แม่บอกว่าให้ซักเสื้อผ้านั่นแยกสีขาวสีแดงสีหยังออกจากกัน คันมันตกสีลูกก็บ่อยากใส่ ลูกก็ยากไผยากแม่ ขอเงินแม่อีกคือเก่าบ่ เว้าปานนี้ยังบ่ลุกอีก เดิกดื่นเที่ยงคืนก็บ่นอน แม่นอยู่เฮ็ดหยัง สร้างเวียกสร้างงานอิหยังเหรอ คือบ่ลุก คือบ่เงื้อจักเทื่อ สวยเพนง่ายปานนี้ยังอยู่หม่องเก่าอยู่ นั่น เว้าปานนี้ก็ยังมาอ้าปากอยู่ ลุก ลุกได้แล้ว ลูกนอนเดิกๆ นี่ฮู้อยู่บ่ สมองลูกสิช้า พอไปเรียนก็บ่สดชื่นแจ่มใส เวลาครูสอนก็บ่เข้าสมอง แล้วเป็นจั่งใด การเรียนก็แย่ลง
ฮึ อึ้งติล่ะ แม่กูจ่มไปเรื่อย จ่มเบิดมื้อ จ่มบ่พัก จ่มบ่แผ่ว
แม่มึงนี่ ระดับจ่มเลเวลบ่ธรรมดา
ปอดแม่มึงเนี่ย แข็งแรงมากเลยนะ
บ่แม่นแค่ปอดแม่กูแข็งแรงเด้ หูกูนี่ก็ต้องแข็งแรงนำที่ทนฟังคำจ่มแม่กูได้ขนาดนี้
มึงก็ทนฟังเลาแหน่ ทำท่าบ่ได้ยินก็ได้ตั่ว
ใช่ มึงก็ทำท่าหลับก็ได้นี่
ไผสิหลับได้น้อเสียงจ่มเด้บ่แม่นเสียงที่แจ็คใน The Ghost ที่ฟังแล้วสิหลับได้
เออ ก็ฟังฟังไป จั่งใดก็แม่เจ้าของ
มันก็เป็นธรรมดานั่นแหละที่พ่อกับแม่ต้องบ่นให้เรา
มึงฟังนี่ก่อน แม่กูบ่ธรรมดา 1 2 3เริ่ม
โทรศัพท์นั่นคือจับเมืองคักเมืองแหน่แท้เหี้ยแม่ซื้อมาน่ะให้เปิดโลกให้ทันสมัยเป็นครั้งคราวบ่แม่นว่าจับตลอดเวลาสิกินข้าวก็จับเมืองหนังก็จับไปนั่นไปนี่ก็จับจับตลอดเวลาเลยบ่เมื่อยบ่ฮะลูกเอาเวลาจับโทรศัพท์นั่น มาจับหนังสือสิบ่มีประโยชน์กว่าบ่เมืองได้หลาย สมาธิสั้นสายตาเสียยากไผยากแม่พาไปตัดแว่นอีกลูกคิดอยู่บ่ หืมซื้อโทรศัพท์ให้เครื่องแพงๆให้แม่อ้อนแม่ให้ซื้อเครื่องแพงๆให้เพราะว่าหยังอยากอายหมู่เครื่องถูกๆก็บ่เอาซื้อเครื่องแพงๆบ่พอต้องให้แม่เติมเน็ตให้อีกลูกคิดอยู่บ่ว่ามันเปลืองเงินลูกคิดอยู่บ่แม่บอกยังบ่ลูกอีกลูก
ควันผวาเลยติน้อ
กูฟังจากมึงแล้ว แม่กูเป็นรองไปเลย
ขนาดกูฟังกูยังคอแห้งแทนเลย
เห็นบ่กูบอกแล้วเราบ่ธรรมดา แบบนี้ไผสิอยากกลับบ้าน กูเบื่อ จ่มดู๋หลาย กูสิหนีบ่อยู่นำเบิ่ง
ที่แม่เลาจ่ม แม่เลาก็มีเหตุผล
ใช่
บ่ต้องเข้าข้างเราเลย กูเป็นหมู่มึงได้
ก็ญ้อนว่าหมู่นี่ล่ะจั่งบอก
ไปบอกแม่กูพู้นให้เลาเซาจ่มแหน่
แล้วที่เลาจ่มญ้อนไผล่ะ
โอ๊ย บอกกูด้วยเหตุผล บอกดีๆกูก็เข้าใจ ถึงเวลากูสิเฮ็ดตั่ว บ่ต้องมาบอกดอก
ก็ไม่ใช่เพราะแม่มึงบอกดีๆแล้วมึงไม่ยอมทำหรอ เลยทำให้แม่มึงต้องบ่นอยู่แบบนี้ไง
แม่น บ่มีแม่คนใดอยากจ่มอยากเว้าให้ลูกดอก ที่เพิ่นเว้าก็ญ้อนเพิ่นหวังดี อยากให้รู้จักหน้าที่ มึงได้เฮ็ดหน้าที่ลูกที่ดีพอแล้วบ่ ถ้ามึงรู้จักความรับผิดชอบ มื้อใดก็มื้อนั้นล่ะที่เพิ่นสิเซาจ่ม หนึ่ง สอง สาม เริ่ม
แม่ไม่ได้อยู่บ่นให้มึงฟังตลอดหรอกนะ ถ้าวันหนึ่งไม่มีเสียงแม่บ่น แม่ว่า บอกเลยมึงจะเหงามากๆ
โชคดีส่ำใดมึงได้ยินเสียงแม่ เสียงที่จ่มให้มึงฟังซุมื้อ นั่นแหละคือเสียงแห่งความรักและความหวังดีที่มีต่อลูก
กูเข้าใจแล้ว ต่อไปนี้กูสิฮู้หน้าที่บ่เฮ็ดให้เลาจ่มอีก
ฮู้แล้วก็ยังอีก
ยังหยัง
ยังบ่ลุกไปหาเพิ่นอีก
เออ กูไปก็ได้ แล้วสูบ่ไปนำกันบ่ แล้วสูสินั่งจีบกันอยู่นี่บ่
อีนี่ก็เว้าบ้า
เฮ้ย อีบอส เอาลิปกับหวีกูมาด้วย
โหอีนี่กูกำลังจะได้เป็นพระเอก โอ้โห พ่อมึงกับกูวันนี้ เหมือนพระเอกในหนังเลยว่ะ
แล้วมีกูเป็นนางเอกแม่นบ่
มึงอาจเป็นดาวร้าย
อีการะเกดจำแลง
เออ ซุมมึงว่ากู จำไว้เลย หน้าแบบกูเนี่ยบ่อึดดอกคนสิมาต่อแถวมาจีบ กูย่างคนเดียวก็ได้ เนี่ย ให้ย่างไปนะ เดี๋ยวก็มีคนมาพาไปส่งล่ะ